สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ YouTube นะคะ ช่อง Praw Property นะคะ วันนี้พามาดูเป็นทาวน์เฮาส์ชั้นเดียวค่ะ พิกัดจะอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ จะอยู่ตรงสี่แยกอนุสาวรีย์รหนึ่งนะคะ นี่นะคะจะอยู่ใกล้วงเวียนอนุสาวรีย์ช้างนะคะ แบบนี้เลย เดี๋ยวแพรจะดูแผนให้ดูรอบๆ จะอยู่ก่อนถึงธาดาคอนโดนะคะ นี่ค่ะจะเป็นห้องนี้เลยนะคะ ข้างหน้าสามารถจอดรถยนต์ได้นะคะ เหมือนที่เห็นที่ต้นคลิปเมื่อกี้ บ้านหัวมุมเขามีรถยนต์นะคะ คือจอดได้เพราะว่าถนนด้านหน้าค่อนข้างกว้างนะคะ เหมาะสำหรับนักลงทุนนะคะ ที่ต้องการซื้อเอาไว้ปล่อยเช่านะคะ เพราะโซนนี้เป็นโซนที่ใกล้มหาลัยนะคะ ใกล้โรงเรียน ก็คือจริงๆห้องไม่เคยว่างเลยนะคะ เจ้าของคนเดิมเนี่ยเขาซื้อไว้ปล่อยเช่านะคะ ทีนี้เขามีหลายที่ค่ะ เขาก็เลยอยากจะ นำเงินไปรีโนเวทบ้านหลังที่ใหญ่ขึ้น เขาก็เลยต้องการระบายทรัพย์แปลงนี้ออกนะคะ ราคาขายน่ารักมากค่ะ หกแสนแปดหมื่น นะคะ เนื้อที่ สิบสามจุดห้า ตารางวานะคะ ตรงนี้จริงๆมันจะเป็นลักษณะเหมือนห้องโถงได้นะคะ ส่วนข้างหน้านะคะก็คือถ้าใครมีมอไซค์นะคะ หรือซื้อปล่อยเช่าเนี่ย ก็คือสามารถให้คนเช่าเนี่ยเอามอเตอร์ไซค์ขับมาได้ เอามาจอดข้างในหรือจะทำตรงนี้เป็นเตาแก๊สเพิ่มแล้วทำกับข้าวก็ได้นะคะ ถ้าสมมุติว่า แล้วแต่คนเช่าบริหารเนาะ อันนี้เราพูดถึงว่าสามารถนำไป คนที่จะมาเช่าอะค่ะ จะได้ใช้ประโยชน์นะคะ อันนี้คือรีโนเวทแล้วนะคะ ประตงประตูหน้าต่างฝ้าเปลี่ยนใหม่หมดเลยค่ะ ทำใหม่หมดนะคะ ยกฝ้าสูงขึ้นนะคะ ต่อให้ไม่มีแอร์ก็อากาศเย็นนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาน่ะปล่อยเช่านักศึกษาผู้หญิงอยู่เดือนละ สี่พัน นะคะ ซึ่งพอเรากู้อ่ะ <laughs> มันจะส่งแค่ประมาณ สองพัน กว่า สามพัน แค่นั้นเองค่ะ มีสองห้องนอนนะคะ กับอีกหนึ่งห้องน้ำนะคะ หกแสนแปดหมื่น บาทนะคะ ใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่ Praw Property เลยนะคะ สามารถซื้อไว้ลงทุนได้นะคะ ได้ยิวกลับมาค่อนข้างดีนะคะ ทำเลดีด้วยนะคะ แล้วก็ทรัพย์ราคาถูกด้วย โอเคค่ะ แพรวยินดีดูแลเรื่องการกู้นะคะ ตั้งแต่ลูกค้าสนใจอยากมาดูบ้าน แพรวจัดการพาทำให้หมดทุกอย่างเลยนะคะ โอเคค่ะ ฝากกดติดตาม Subscribe นะคะ YouTube ช่อง Praw Property นะคะ จะได้เห็นเป็น See First นะคะ เวลาแพรวลงบ้านหรือบ้านเช่าหรือบ้านขายใหม่ๆนะคะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ